ตรงนี้จะเป็นวิวสวนที่จะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆครับ ก็จะเห็นวิวเป็นสะพานด้วยนะครับ นี่เรามาเดินเล่นกันที่วัดเซนโคจินะครับ <laughs> อันนี้เรามากันที่โอยากิฟาร์มนะครับให้ไส้อย่างนี้ ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่โอกินซ่าสตรีทคารุอิซาวะนะครับ ยากิโตริเขาแบบ ย่างมาหอมมากซอสเรากำลังเดินทางไปฮารุนิเระเทเรส นี่คือเราเดินขึ้นไปตรงน้ำตกชิเรโตะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ ดีจริงอ่ะรสชาติทุกอย่าง กลมกล่อมสุดๆ ตอนนี้เรามาที่คารุอิซาวะเอาท์เลทกันแล้วนะครับ เข้าโตเกียวกันนะครับ โรงแรมเราตรงนี้นะครับโซเทสึเฟสซ่าอินนะครับ อยู่ตรงอุเอโนะ มื้อแรกวันนี้เรามากินที่ร้านฮาชิโนกิ อันนี้เป็นเนื้อ domestic marble นะครับ โอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้ว <laughs> ได้หนอนมาตัวหนึ่งสี่ร้อยเยนครับ นี่เป็นตอนเช้าที่ Lake Nojiri นะครับ Morning ครับ วันนี้เราก็ลงมาทานอาหารอยู่กับ host ของเรานะครับ วันนี้ อันนี้ข้าวเช้า homemade ของเรานะครับ จากคุณฟุคาซาวะ
เขาดูนาฬิกาแล้วก็ตกใจให้ไปรอบนึง
Hello. Hi, Miss Mister Fukasawa. Thank you for your uh, like for for welcoming us like <laughs> Say hi to the camera. Hello. <laughs> ตอนนี้เราออกมาจากที่พักกันแล้วนะครับ ตอนนี้หมอกลงหนามาก มากจริงๆ ไม่เคยเจอหมอกหนาขนาดนี้แล้วเราขับรถด้วยคราวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังเข้าเมืองนากาโน่กันครับ ไปเอ่อแถวโอบุเซะก็จะไปเดินไปดู park แถวนั้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดใหญ่ของนากาโน่นะครับ ชื่อเซนโคจิครับ อันนี้คือสภาพทัศนวิสัยตอนนี้นะครับ หมอกลงหนาเลย เข้าใจว่าตรงนี้มันอยู่เหนือระดับน้ำทะเลมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรได้มั้ง ก็อยู่บนเขาอยู่แหละ ก็เลยอาจจะ เอ่อ foggy นิดนึง ต้องขับระวังนิดนึงครับ ผู้ร่วมเดินทางวันนี้ พร้อมไหมครับ วันที่ห้าแล้ว ตรงนี้จะเป็นวิวสวนที่จะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆครับ ก็จะเห็นวิวเป็นสะพานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนที่แบบเขามาเดินเล่นกันได้นะครับ แล้วก็แบบเผื่อแบบแวะมาถ่ายรูปอะไรกันตรงนี้เพราะดอกไม้แบบเยอะมากครับผม แล้วก็แบบบรรยากาศดี ก็มีแบบชาวญี่ปุ่นมาเดินเล่นแถวนี้กันออกกำลังกายอะไรด้วยครับ นี่เรามาเดินเล่นกันที่วัดเซนโคจินะครับ ก็มันจะ feel เหมือนแบบว่ามีถนนยาวๆก่อนไปถึงวัดนะครับแล้วถนนยาวๆก็จะแบบว่ามีพวกร้านขายขนมขายของคาเฟ่อะไรต่างๆก็แบบว่าไปวัดเสร็จหรือว่าก่อนถึงวัดเราก็เดินกินเดินเล่นซื้อของอะไรแถวนี้ได้ครับ <laughs> ที่ว่า อันนี้เดี๋ยวเรามา เอาธูปนะครับผมจุดแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็ไปไว้ตรงเตาข้างหลังนะครับผมตรงนั้นเนี่ยอย่างที่คนญี่ปุ่นเขาโยนเข้าไปเลยแล้วก็กวักควันเข้าตัวครับ
ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่หนึ่งรอบแล้วก็
ตอนกวักฟันปะ เขามีแค่
ข้างใน
ตอนนี้เราออกจากวัดเซนโคจิมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โอยากิฟาร์มครับโอยากิมันเป็นขนมเหมือนเป็นแบบซาลาเปาก้อนๆแล้วข้างในก็จะแบบมีไส้เยอะๆอยู่มันเป็นของดังของนากาโน่เนาะเดี๋ยวจะไปแวะตรงนั้นก่อนเออแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราจะไปคารุอิซาวะต่อก็ประมาณอีกชั่วโมงนึงได้ครับ อันนี้เรามากันที่โอยากิฟาร์มนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบตัวเหมือนซาลาเปากลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีหลายๆไส้ไส้เยอะๆนี่เรามากินกันตรงนี้ ฝนจะตกอีกแล้ว นี้สั่งมาสองอย่างนะครับเป็น mixed vegetable นะครับเขาแนะนำมาแล้วก็อีกอันนึงที่เขาแนะนำเป็นเอ่อโนซาวันน่านะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเอ่อผักท้องถิ่นกับมิโซะนะครับอันนี้ก็จะเป็น ice black tea ที่นี่รู้สึกเป็นสถาปนิกออกแบบให้นะมันก็เลยแบบ สวยเลยครับดูสไตล์ญี่ปุ่นมูจิ กลมๆอย่างนี้
ร้อนมากเลยนะคะ
แป้งมันจะหนึบๆนิดนึง ให้ไส้อย่างนี้ ตอนนี้ฝนกลับมาโปรยปลายแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากำลังไปที่พักที่คารุอิซาวะก่อนนะครับเพราะว่ามันจะถึงก่อนในตัวเมืองเราก็เลยแวะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปในตัวเมืองเดินเล่นกันอีกทีหนึ่ง เรามาถึงโรงแรมนะครับไอโคยวิลล่านะครับก็เดี๋ยวลองมาดูที่ห้องกันอันนี้ที่พักของเรานะครับที่คารุอิซาวะคืนนี้ครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยอยู่หลังเคาน์เตอร์ต้องติดต่อผ่านไลน์เนาะที่เขาให้โทรศัพท์ไว้ แล้วก็ตรงนี้เป็นล็อบบี้นี่แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่เมย์บอกคือเอา slipper ตรงนั้นมาใส่ได้ครับผม ข้างบนก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับแบบ Public Bath ใหญ่ๆเนาะแล้วก็เหมือนเป็นเป็นออนเซ็นครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเอ่อน้ำแร่นะ ตรงนี้ก็จะมีตู้กดน้ำนะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มเป็นชากาแฟสามารถกดได้นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะเขาบอกเป็น co-working space ครับมาจิบชานั่งเล่นตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นพวกชุดอุปกรณ์นะครับในการไปใช้ห้องน้ำของเขานะครับ นี่ก็เป็น Public Bath นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนนะ
เราก็เลยให้เขามาถ่าย
ใช่ถ่ายได้
อืม
นี่อ่า
แล้ววันนี้ก็ไม่มีแขกด้วย
ว้าว อันนี้ก็จะเป็นวิลล่าส่วนตัวเลยนะครับ
And the bathroom will be here.
นี่เป็นโอเคห้องน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นที่อาบน้ำแล้วก็มี
Yeah, the bathroom.
ตัวเครื่องซักผ้าด้วยโอเค นี่อ๋อใหญ่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นสวนห้องนอนแรกนะครับสามคนเป็นวิวสวนว้าวแล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นห้องแบบสองห้องนอนนะครับห้องแรกนอนสามคนแล้วห้องที่สองเป็นห้องญี่ปุ่นนอนอีกสองคนครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นตาตามิโอเค โอเค ก็คือมีโซนให้ cooking ได้ โอเค นี่ก็อุปกรณ์ครบอยู่ นี่ก็อุปกรณ์อาบน้ำนะฮะแล้วก็มีพวก อุปกรณ์กาแฟชา ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่ Old Ginza Street Karuizawa นะครับผมแต่ว่าฝนตกตอนนี้เปาะแปะเปาะแปะ มีพวกแยมนะครับให้ลองชิมได้เลยมีแครกเกอร์ให้ชิมเลยฮะ มีแบบเป็นร้านขาย พวกแบบของกินนะฮะ พวกน้ำผลไม้กับขนมน่ากินมาก อันนี้เป็นขนมในร้านสนุปปี้นะครับนี่เป็นครีมพัฟ น่ากินมาก ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะแล้วก็ถนนเอ่อแอบเงียบเหงานิดนึงนะร้านเปิดอยู่บ้างแต่ว่าคนค่อนข้างน้อยฮะ วันนี้เรามากินร้านนี้นะครับเอ่อยากิโตรินะครับวากาโดริกลางฝนที่ยังโปรยปลายและอุณหภูมิที่โชยตอนนั้นว่าแปดองศานะครับวันนี้ก็เป็น ผู้ประสบภัยอีกครั้ง นะฮะ <laughs> อันนี้จานแรกเรานะครับฮอกไกโด fry เป็น recommend อันนี้เป็นเซตคาราอาเกะนะครับผมน่ากินมากไก่ใหญ่ด้วยร้อนๆ
อย่าดูถูกพี่
หมามีเอาช้อนส้อมไหมหนูเอาให้
นี่คือว่างๆยังเห็นมันยังเห็น อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นไก่ย่าง
อ๋อ ありがとうございます
อ๋อที่อ๋อไอ้คัตสึเออไก่คัตสึแยกซอสอืม
คาเซด้ง อ๋อเขาจำได้ด้วยนะว่าใคร
นี่ อันนี้เป็นเซตไก่คัตสึนะครับราดบนข้าวเขาบอ กว่าซุปร้อนมากนะครับให้ระวัง
Thank you จริงเปล่า
อ่าไหนโชว์ซิ
จริง จริงจริงจริงร้อนจริง <laughs> ร้อนจริง
ไก่คัตสึ นี่
สามารถสั่งได้นะครับแบบ เป็นราดซอสมาเลยหรือแยกซอสแบบ ทำเองก็ได้เหมือนกัน
อันนี้เป็น signature ที่นี่นะครับเป็นแบบสะโพกไก่ครับนี่ อันนี้เป็นยากิโตรินะครับ อันนี้เป็นข้าวยากิโตรินะครับนี่ ยากิโตริเขาแบบ ย่างมาหอมมากซอสก็ไม่หวานมากครับดีเลยอะ
ใครอยากลองมิโซะไหมคะ?
เช้าวันนี้ที่คารุอิซาวะนะครับ เรากำลังเดินทางไป ฮารุนิเระ Terrace นะครับผมก็เหมือนจะเป็นไม่รู้
Now turn sharp left.
<laughs> สะกดชื่อถูกหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันก็คือแบบเหมือนเป็นแหล่ง hang out อะครับ มันก็เป็น community สร้างขึ้นมาแล้วก็แบบว่า มี
Here turn sharp left.
เอ่อพวกแบบเอ่อร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวอากาศจะไปหาข้าวเช้ากินตรงนั้นครับ แล้วก็ตอนนี้อากาศอยู่ที่ แปด องศาครับ ค่อนข้างเย็นเลยแหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปชิไรโตะ Falls ครับน้ำตกต่ออีกที่หนึ่งแล้วค่อยตอนบ่ายเราจะไปที่เอ่อตัว outlet ของคารุอิซาวะครับอยู่ตรง station เลย นี่นะครับฮารุนิเระ Terrace มันเปิด สิบโมงนะครับ ตอนนี้ไม่เปิดตอนนี้เก้าโมงสิบสองอยู่ เดี๋ยวเราไปที่ร้านข้างๆนะครับ จะไปซาวามูระเบเกอรี่แอนด์รีสอร์ทก่อน ตรงนี้นะครับเป็น terrace ที่บอก ก็ธรรมชาติมาก ชิลมากเลยฮะ แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปร้านซาวามูระกันก่อน ก็จะมีชาวญี่ปุ่นนะครับ พาน้องสุนัขมาเดินเล่นกันแทบทุกคนเลยนะครับ มาตั้งแต่ก่อนเปิด นั่นก็มีคอกี้อีกตัวหนึ่งน่ารักมาก นี่ ยิ้มแฉ่งเลยเรามาแวะกันที่มารุยามะคอฟฟี่นะครับ กาแฟเยอะมาก แล้วก็แวะซื้อกาแฟเรียบร้อยนะครับตอนเช้า อันนี้เรามาต่อกันใกล้ๆนะครับ เป็น Karuizawa โคเกน Church นะครับ เป็นแบบโบสถ์ที่สร้างจากหินทั้งหมดนะครับวันนี้อากาศดีมากๆ มากๆนี่ในตัวโบสถ์เขาไม่ได้ให้ถ่ายรูปได้นะครับผม แต่ว่าลงมาล่างโบสถ์มันก็จะแบบมี exhibition นิดหน่อยเกี่ยวกับที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องราวของ architecture ที่นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ นี่สวยเลยมากตอนนี้เรากำลังไปน้ำตกชิไรโตะของคารุอิซาวะกันนะครับ เราต้องขับขึ้นเขามานี่เราก็มาถึงบริเวณน้ำตกชิไรโตะนะครับ บริเวณนี้มีขายของกินมีพวกร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ ร้านของที่ระลึก ที่ที่เราเดินขึ้นไปตรงน้ำตกชิไรโตะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ ก็จะเป็นทางชันหน่อยนึง วันนี้โชคดีมาก อากาศดี ฟ้าโปร่งนะครับ ตอนนี้เป็นบริเวณชิราโตะ Fall นะครับ มันจะไม่ได้เป็นน้ำตกไหลลงมา แต่เหมือนกับแบบมันจะซึมออกมานะครับ เห็นป่ะครับว่ามันจะแบบมีน้ำไหลออกมา จากตามซอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปแวะหาอะไรกินระหว่างทางครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ เอ่อ Karuizawa Outlet กันครับ คือคารุอิซาวะมันเป็นเมืองตากอากาศตอนนี้แบบว่ามันก็จะมีคนมาสร้างบ้านเยอะมากๆครับ
ฐานะนิดนึง
เออเมืองตากอากาศของแบบ <laughs> เรามาแวะร้านนี้กันนะครับ มันเป็นชื่อญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs> แต่เห็นรีวิวดีและอยู่ไม่ไกลจาก outlet และ local มาก ร้านน่ารัก ร้านน่ารักมากเลยครับ สไตล์ญี่ปุ่น cozy หน่อย อันนี้เป็นเมนูนะครับ ญี่ปุ่นล้วนๆ ก็ต้องแปลออกมานะครับ ก็สั่งเป็นแฮมเบอร์กสองเซตของพี่เมย์กับวิน แล้วก็เราสั่งเป็นแฮมเบอร์กไข่ซอส demi-glace นะครับอีกเซต อันนี้เป็นเซตที่เราสั่งมานะครับ นี่ของพี่เมย์วินชีอันนั้นที่เป็น ชีสกับ กับ tomato sauce เอออันนี้ของเราที่เป็น
Tomato sauce
เอ่อ demi-glace กับไข่ มีข้าวแต่มีซุปด้วย ของพี่ชายคนนั้นเป็นไก่ทอดซอสซัมบังนะครับ ร้อนๆน่ากินมากอะ น้ำซุปก็ดีนะครับเนี่ยเข้มข้นมากแล้วก็มีนี่ด้วย น่าจะหนึบๆเหมือนโมจิหน่อย แต่ไม่แน่ใจเป็นอะไรเดี๋ยวลองชิมนี่
เราว่าชอบสุดในแบบตั้งแต่ที่มาเลยอะ
ไลฟ์
พี่เมย์รีวิวดีมากตอนนี้
ไลฟ์ไลฟ์คอส
นี่ demi-glace นะ ดีจริงอ่ะรสชาติทุกอย่าง กลมกล่อมสุดๆ ไม่ได้หวานไปไม่ได้อะไรไปทุกอย่างเลยแต่แบบมันเข้มข้นอ่ะ มันเป็นรสชาติที่แบบว่า
เข้มข้น
เออ มันเป็นความเข้มข้นกับรสจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีรสอะไรโดดออกมาเลยอ่ะ แล้วแบบว่าดีจริง ร้อนๆเลย ค่าเสียหายมื้อนี้นะครับ เซตละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เป็น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ครับเอาจริงๆร้านนี้บังเอิญเจอแล้วแบบเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆแฮมเบอร์กอร่อยสุดที่เคยกินมาเลยครับ แนะนำมาด้วยนะ ถ้าใครมาคารุอิซาวะก็แนะนำร้านนี้ด้วยครับ local มากๆเลย ตอนนี้เรามาที่คารุอิซาวะ Outlet กันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเดินเล่นแถวนี้ก่อนจะเข้าโตเกียวกันครับ นี่เป็นโซนร้านอาหารของที่นี่นะครับ มีร้านเยอะมากนะ ค่อนข้างเยอะเลยหลายแบบ ซูชิเนื้อ เอ่อราเมงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราไปดู map มาที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากนะด้วยความที่แบบมันเป็นสวนด้วย แล้วก็อยู่ติดสถานีคารุอิซาวะด้วยครับ อันนี้ก็แบ่งเป็นโซนสีชมพูสีเขียวนะ แล้วก็แบบมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหลืองด้วย <laughs> กับอีกเขียวหนึ่งค่อนข้างใหญ่นะ เผื่อเวลาได้เลยสาม สามสี่ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบรนด์เนมนะครับ ไล่ตั้งแต่กุชชี่ไปเลยนะฮะ โบเตก้าต่างๆ นี่คือส่วนที่ outlet นะครับ วิวดีมากๆ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีแบรนด์ แบรนด์เนมก่อนไล่ไปเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เรากำลังออกจาก Karuizawa ไปเข้าโตเกียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอยู่โรงแรมที่อุเอโนะกันโซเทสึเฟรสกาอุเอโนะครับ อันนี้เดี๋ยวสำหรับผลประกอบการของวันนี้นั้น
ไม่อยากพูดถึง
<laughs> ให้ให้ให้ดูด้านหลัง ดูสภาพด้านหลังนะ มิมมิมมิมพิม
เดี๋ยวค่อย
ฝ้าชนฝ้า
ทักทายหน่อย
เดี๋ยวค่อย
พิมทักทายหน่อย
ค่อยให้ภาพมาให้ภาพมาเล่าเรื่อง
แค่จะ แค่จะเอาถุงขึ้นมาโชว์ตอนนี้ยังขยับลำบากเลย
แน่นทั้งรถตอนนี้ Golden Week ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ เอาจริง
อืมเดินทางง่าย
เออเรานั่งรถขับรถกันไปใช่ป่ะ มันก็ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น มันก็ไปเรื่อยๆตามทางของมันได้ คนตามสถานที่ท่องเที่ยวมันก็มีระดับหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แน่นขนาดที่แบบว่าเวอร์จัดๆหรือเที่ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นวิวโค้งสุดท้ายนะฮะยามเย็น ก่อนที่จะเข้าเมืองนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ หนึ่งพัน กิโล ถึงป่ะครับ
เกิน
<laughs> เออเท่าไหร่วะ
ถ้าถึง ถ้าถึงโตเกียวน่าจะทะลุพันไปแล้ว
เออ
ใช่นี่เก็บไมล์
ผู้ขับขี่ของเรานะครับ ต้องขอบคุณนะครับ มีชี้ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ยชีเด็ด เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
โทษโทษโทษอาริกาโตไซมา ขอบคุณคันนี้ด้วย
ขอบคุณนิสสันเซเลน่าด้วยนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าดีมากครับ
ทำให้การขับรถง่ายขึ้นเยอะ
จริงๆ ให้รีวิวด้านหลัง อ่ะ ฝากถือไปหน่อย
ครับ งง
เรามากันแค่ห้าคนนะคะ แต่ว่าสัมภาระของเรานั้น เต็มไปด้วยหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านหลังสี่ ห้า แล้วก็ข้างเบาะข้างใต้มีอีกหกและเจ็ดนะคะ มากันแค่ห้าคนก็จุมากๆเลยนะคะ
กลับไปหาเจ้าของรายการนะครับ
คืนกันอย่างนี้เลยเหรอ
โทษโทษโทษ จับ
อันหนึ่ง
จับผิดโทษจับ
กลับมาแล้ว นี่ ครับ เดี๋ยวคิดว่าวันนี้ไม่แน่ใจคืนรถทันหรือเปล่า น่าจะไม่ทันแล้วเนาะวันนี้ เออ เดี๋ยวต้องคืนพรุ่งนี้ก่อน สิบโมงครับผม วันนี้เราเข้าโรงแรมเช็คอินอะไรเสร็จก็คงหาอะไรกินแถวอุเอโนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูโปรแกรมในโตเกียวกันอีกทีครับ หาที่จอดรถได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปโรงแรมกันครับ โรงแรมเราตรงนี้นะครับ โซเทสึเฟสซ่าอินนะครับ อยู่ตรงอุเอโนะ อันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ อยู่ชั้นสอง ขึ้นมาได้เลยครับ ก็เรามาพักกันที่โรงแรมโซเทสึเฟรซ่าอินอุเอโนะโอคาชิมาชิครับ ตรงนี้ก็จะมี amenity นะครับผมเป็นอุปกรณ์ให้หยิบได้นะครับ นี่ก็จะมีอุปกรณ์ในการเช็คอินนะครับ ผ่านระบบเขาได้เลย นี่เป็นห้องเรานะครับผมสำหรับทริปโตเกียวนี้นะครับ ก็ขนาดค่อนข้าง compact นิดนึงประมาณ สิบ ตารางเมตร เข้ามาก็จะเป็นโซนที่ เข้าห้องน้ำเลยนะครับ ซึ่งก็อุปกรณ์ครบครัน มีอ่างเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำไม่เล็กมากนะ โอเคอยู่ แต่ว่าส่วนตัวข้างนอกก็จะไม่ค่อยมีที่อะไรเลยนะครับ นอกจากเป็นเตียงนอนเลย ตรงนี้นะครับ จะเป็น โต๊ะแค่นี้เลยครับผม ห้องมีแค่นี้ <laughs> เล็กๆ มื้อแรกวันนี้เรามากินที่ร้านฮาชิโนกิกันนะครับ อันนี้ก็คนแนะนำกันใน Facebook มานะครับ ก็เดี๋ยวลองมากินดูอยู่ตรงอุเอโนะพอดีเลย ร้านนี้นะครับฮาชิโนกิ จะมีเป็นชาบูหรือซุกี้นะครับ อันนี้เราสั่งเป็นบุฟเฟ่ซุกี้ยากินะครับ ประมาณ หกพัน กว่าเยนครับ ถ้าสมมติว่าไม่กินบุฟเฟ่ก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นเซตก็มีนะครับ เซตไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือซุกี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ สองพัน กว่าเยน เป็นเนื้อ domestic beef ธรรมดานะครับ จนเป็นถึงพวก เอ ห้า ครับ อันนี้เซตที่เรากินเป็น domestic marble beef นะครับ ประมาณ หกพัน กว่าเยนได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากกินเป็นเซตนี้ มันจะมีเซตเป็น เอ ห้า ด้วยนะครับผมจะเป็นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนครับผม แล้วก็จะมีพวกเอ่อซุปผักแล้วก็ตัว Japanese noodle ให้นะครับ เป็นบะหมี่ แต่ถ้าไม่สะดวกกินเป็นบุฟเฟ่ก็จะมีเป็นคอร์สธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือซุกี้เลย เริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน กว่าเยนครับ วันนี้เรากินเป็นเซตซุกิยากินะครับ ก็จะเป็น Japanese Marble นะครับ เป็นเนื้อธรรมดานะครับ Domestic Domestic Beef ประมาณ หกพัน กว่าเยนครับผม อันนี้เป็นเซตผักแล้วก็เนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ Domestic Marble นะครับ โอ้ แค่นี้ก็น่ากินแล้ว จริงๆแค่เนื้อ Marble Domestic นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ นี่ เออ แบบรสชาติดีอยู่ครับ กำลังดื่มด่ำ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ หิวโหยกันอยู่ เพิ่งมาถึงโตเกียว <laughs> ท่านผู้ขับรถเราวันนี้ครับ ฟินไหม
ดีมาก อร่อย
อย่างนี้
ก็ นิ่มแล้วนะ แล้วก็มันไม่เยอะเกิน
เออกำลังดี
โอเค
ในบุฟเฟ่จะรวมพวกไข่ พวกผัก แล้วก็ข้าว แล้วก็อุด้งด้วยนะครับ สามารถสั่งเพิ่มได้ครับ ก็มื้อนี้ค่าเสียหายของเรา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เยนนะครับผม เป็นเงินไทยที่ว่า คนละประมาณพันห้าร้อย
อ้าว
กว่า
มันพันร้อยกว่าตกคนละพันห้าคนคนละพันห้า
เออ โอเค อร่อยดีครับ และแน่นอนนะครับ กิจกรรมตอนกลางคืนของเราจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากการหนีบตุ๊กตานั่นเอง
จะหงายหลังปะวะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้ว
ได้หนอนมาตัวหนึ่งสี่ร้อยเยนครับ